พอ
งวดเลขออกในละมาใหม่อีก
ต่อไปก็สิแล่นไฟขายรอบหัว บ่ให้เขาใน ต้นไม้
เราจงไว้ให้
น้ำมันกระจอแล้วเพิ่นก็ล่อทาแท่นขึ้นมาจาก
จาก
ไม้เก่าทั้งลุมลอดตะล่าเพิ่นก็จ่อมาที่อยู่ด้านทิศตะวันตกครับ
คุณแม่ค่ะผู้ชายดอกไม้ได้ค่ะคุณแม่
ครับไปให้มันทั่วถึงเพิ่น
เชิญนะคะคุณแม่เชิญนะคะคุณแม่
บนสุขเข้ามาแล้วโอ้ยจะมีตะปูเดียวบ่แม่นนี่ครับ
เชิญนั่งนี่นะคะ
ไปมันทั่วถึงเพิ่นก็จะบอกกรรมการเพิ่นก็จะบอกจุดนั้นจุดนี้ ครับดอกไม้น้ำก้นสวยก็ ก้นสวยกำลังขายดอกไม้เยอะหั่นนะ
แม่หนูเห็นพวก
บูชาเหรียญ399ครับ ที่เบิ่งมาทั้งไก่กับวงแกว่าโอ้ยมีจุดเดียวบ่บอกที่ว่า มากับบูชาตรงนี้แล้วก็เกียนไปหาปูใหญ่เฮาที่ตะวันตกครับปูที่อยู่
แสนเงินหมื่นทุกวันคืนอย่าพบกลมบักคุณคุมอย่ามนมอง ซึ่งน้ำใจเด้อไอ้น้องที่มาซอยเป็นแรงใจพวงมาลัยยังลอยโยดยืนพบมาบ่ลาเว้น เสียงตะเวนกำลังฟองขอบฟ้าเป็นสีทองพวกพี่น้องศิลาก่อน พ่อตะเวนอ่อนๆ
ปู่พิบูลที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานมาจากหน้าซุ้มแสงกราบคารวะปู่ ให้น้ำโตน้ำโศกน้ำไส้ให้ไทยบ้านไทยเมืองที่เพิ่นมานี้ ให้ได้ถือสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเจ้าปู่เอ้ยมึงสิเดินทางกลับบ้านก็ขอให้สมหวังทุกคน ตลอดปลอดภัยปู่จะ ให้น้ำปกปักรักษาทุกคนสาธุสาธุ ลูกเต้าขอขมาองค์ปู่ สาธุสาธุอุกาสะขมามิพันเตหากข้าพเจ้าจงใจและประมาท ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ขอโปรดได้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาข้าพเจ้าขออนุญาตมีครอบครัวได้เหมือนปกติคนทั่วไป ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมา จงส่งผลให้ข้าพเจ้าตลอดทั้งบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสรรเสริญ ปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไป ขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่จะผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้วข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนคำอาฆาต
คนกับเฝ้าสั่งเด้อบุญกุศลใจผู้อื่นมาถาสั่งเฮาบ่มีผู้สั่งให้เฮาดอกพากันมาสั่งมาสั่ง เก็บสะสมบุญกุศลไว้ เวลาเฮาไปตายไปเฮาไปเห็นกับเขากับน้ำเขาเจ้าเฮาก็กินของเขาเจ้าบ่ได้ตัวพอสิกินปุ๊บมันก็หายวับไปเพราะว่ามันเป็นของเฮา เวลาใส่บุญใส่บาตรพระก็จะเอาของเน่าของเหม็นใส่เฮาไปเฮาก็สิได้กินของเฮาตามกระเยื่อมนั่นละ มันมีหลายอย่างหลายแนวตัวโยมแม่
มุมโรงครัวนะครับ